นักเรียนทั้งหมดนั่งให้เรียบร้อย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะขึ้นเรื่องของ ของแข็งมีปริมาตรอย่างไรนะคะ วันนั้นเราทบทวนของแข็งต้องการที่อยู่ไหมคะ ของแข็งต้องการที่อยู่ใช่ไหม มีมวลใช่ไหมคะ รูปร่างเป็นยังไง
แข็ง
รูปร่าง
อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิม อยู่เฉยๆ รูปร่างคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมอ่ะทีนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เรามาดูของแข็งมีปริมาตรอย่างไร จุดประสงค์การทดลองนะคะ ในแบบฝึกหัดอยู่ที่หน้า สี่สิบสอง จุดประสงค์การทดลองน่าจะอยู่ที่ สี่สิบหก นะคะ จุดประสงค์การทดลองวันนี้มีอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ สังเกตและอธิบายเกี่ยวกับปริมาตรของของแข็งนะคะ แล้วก็ข้อสองจะเป็นใช้เครื่องมือวัดปริมาตรของของแข็งนะคะอ่ะก่อนอื่นเลย นักเรียนรู้จักคำว่าปริมาตรไหม
รู้จักครับ
ปริมาตรคืออะไรคะ
ปริมาณส่วนที่เท่าเท่ากัน
ส่วนที่เท่าเท่ากัน
มวล
มวล ปริมาตรคือ
กว้างคูณยาวคูณสูง
กว้างคูณยาวคูณสูง อันนี้คือสูตรการหาปริมาตรใช่ไหมอ่ะปรบมือให้เป็นต่อหน่อยค่ะ ปริมาตรคือความจุหรือ ความหนาแน่นของกล่องใช่ไหม ของอะไรก็ตามที่มันมีรูปร่าง ใช่ไหมคะ รูปทรงใช่ไหมคะอ่ะถ้าเป็นปริมาตรของของแข็งที่มีรูปร่างรูปทรงที่แน่นอนเนี่ย จะหาได้โดยใช้สูตร กว้างคูณยาวคูณสูงเหมือนที่เป็นต่อพูดนะคะ เช่น ปริมาตรของของแข็งที่มีรูปร่างที่แน่นอนนะคะ ใช้สูตรคือความกว้าง คูณอะไร
คูณยาว
คูณความยาว คูณความ
สูง
ความสูง โอเค ความกว้างคูณความยาวคูณความสูงคือการหาปริมาตรของของแข็งที่มีรูปร่างที่แน่นอนใช่ไหมคะ เช่น กล่อง กล่องหนึ่งใช่ไหม กล่องกล่องนี้นะคะ มีความกว้างอยู่ที่ ห้า เมตรอะสมมติ ห้า เมตร ห้า เซนติเมตรเนาะอ่ะ ห้า เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ ที่ อ่ะ สี่ เซนติเมตร
สี่สิบน่าจะ
และความสูงอยู่ที่
แปด
แปด ใช่ไหมคะ อ่ะ แปด เซนติเมตรนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ปริมาตรของกล่องใบนี้ทำได้ยังไงคะ
วัด
อันเนี้ยมีบอกแล้วแล้วทำยังไงต่อ ด้านนี้ด้านกว้าง อันนี้สูง อันนี้ยาว
เอาเอา
เอามาทำอะไรแทนค่าในสูตรนี้ใช่ไหม กว้าง กว้างเท่าไหร่นะ ห้าเซนติเมตร คูณอะไรคะ ยาว
คูณคูณ
ยาวคูณสี่และสูงคูณ
แปด
แปด เพราะฉะนั้นปริมาตรของกล่องใบนี้อยู่ที่ แปด ห้า สี่สิบสี่
หนึ่งร้อยหกสิบ
สี่ สี่สิบ
หนึ่งร้อยหกสิบ
หืม
หนึ่งร้อยหกสิบ
เอาใหม่ ห้า สี่ ยี่สิบ
ยี่สิบคูณแปด
ยี่สิบ คูณแปด สอง แปด สิบหก เป็นร้อยหกสิบ อะไรคะ หน่วย
จอม
หน่วย ถ้าความยาวเท่านี้ ความยาวคือเซนติเมตร เพราะฉะนั้นความจุของมันคือลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือกล่องอันนี้มีความจุหรือมีความหนาแน่นหรือมีปริมาตรอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ลูกบาศก์ เป็นเซนใช่ไหมอ่า เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อะไรก็ตาม ถ้าเราต้องการหาปริมาตร เราจะต้องเขียนหน่วยเป็นลูกบาศก์ อาจจะเป็นลูกบาศก์เมตร อาจจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้ แต่ถ้าสั้นๆ ก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ถ้าห้องห้องนี้ก็คือความจุของห้องนี้ก็คือเป็นลูกบาศก์เมตรใช่ไหมคะ อ่า แล้วแต่เรานะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในการทดลองของเรา วันนี้เป็นการหาปริมาตรของของแข็งที่มีรูปร่างเป็นยังไง รูปร่างเป็นยังไงคะ ไม่แน่นอนใช่ไหม ก้อนหินรูปร่างเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน นักเรียนรู้ไหมว่านักวิทยาศาสตร์คนไหนเป็นคนค้นพบสูตรการหาปริมาตรของของแข็งที่มีรูปร่างไม่แน่นอน เซอร์ไอแซคนิวตัน มีใครคะ ใครคะ มีใครรู้ไหม อ่า คนคนนี้เขาชื่อว่า อาร์คิมิดีส อาร์คิมิดีสนะคะ เป็นคนที่เก่งมากนะคะ มีความเชี่ยวชาญทางด้านฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ เขาค้นพบวิธีนี้โดยบังเอิญ คือก่อนหน้านี้คิดมานานแล้ว แสดงว่าเป็นต่อไปดูคลิปมาแล้ว เขาเป็นคนที่ เอ่อ ค้นพบด้วยบังเอิญใช่ไหมคะ เป็นต่อ อ่ะ วันหนึ่งเนี่ยเขาคิดมานานมากเลย เขาจะหาความหนาแน่นของของแข็งที่มันรูปร่างไม่แน่นอนเนี่ยได้ยังไง เพราะว่าอย่างอื่นนะหาได้แล้ว ถ้ามันเป็นรูปร่างแน่นอนเนี่ยหาได้แล้วจากสูตรกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมคะ แต่ไอ้ที่รูปร่างไม่แน่นอนเนี่ยจะหาได้ยังไง คิดคิดคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก มีวันหนึ่งความบังเอิญ ไปอาบน้ำทำยังไง
ไปอาบน้ำแล้วมันไอ้นี่เขา
ทำยังไง
ฝา
เขาก็เปิดน้ำไม่เต็มอ่างใช่ไหมคะ พอเปิดน้ำไม่เต็มอ่างปุ๊บละ
ก็แช่ตัวลงไป
แช่ตัวลงไป การแช่ตัวของนักเรียนน่ะ
น้ำไหลออก ล้นเลยก็แตก
ต้องใส่เสื้อผ้าไหม
ไม่
ไม่ใส่ใช่ไหมคะ ก็คืออาบน้ำก็คือลงไปแช่ตัวทั้งเปลือยร่างไปแช่ตัวใช่ป่ะ
ก็มันก็ไม่มีไอ้นี่
เพราะ แล้วหลังจากนั้นเขาสังเกตเห็นอะไร
น้ำล้นออก
น้ำมันล้นออกมาใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเขาก็ตะโกนคำว่า
น้ำ
น้ำท่วม ตะโกนคำว่า
ดีใจภาษาอังกฤษ
ดีใจภาษาอังกฤษคือยูริกา เขาก็วิ่งออกมาข้างนอก มาตะโกนต่อที่หน้าถนนใช่ไหมคะ
ชีเปลือย
อ่า เปลือยนั่นแหละ ก็แล้ววิ่งออกมาตะโกนด้วยความเป็นไง ตื่นเต้นดีใจว่าตัวเองเนี่ยฉันทำสำเร็จแล้วนะ ฉันค้นพบแล้วนะ ใช่ไหมคะ อ่า นั่นคือที่มาของถ้วยใบนี้
ไปยูริก้า
อ่ะ ถ้วยใบนี้เราเรียกว่า ถ้วยยูริกา ใช้ หาปริมาตรของของแข็งที่มีรูปร่างเป็นยังไง
ใช้ดู
ไม่แน่นอนใช่ไหมคะ โอเคนะ อันนี้คือถ้วยยูริกานะคะ
เขียนไปเลยนะคะ
อ่ะ ก่อนที่จะทำการทดลองนะคะ อยากให้นักเรียนดูนิทานเรื่องหนึ่ง
ก็เปิด
เรื่องอะไร
ยาเอ่อหนูน้อยหมวกแดง
หนูน้อยหมวกแดง
อ้าวโอ๊ยใช่ไหมวะเรื่องแม่ควีน
อะไรนะ
ยูริก้าโต
เรื่องยูริกา อ้าว นิทานเรื่องนี้นะคะ คือ นกตัวนี้ก็คือเขาได้วิธีการหาปริมาตรของของแข็งโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ ด้วยความอยากกินน้ำ นิทานเรื่องนี้นะคะ คือนกกากับเหยือกน้ำ
นิทานเรื่องนกกากับเหยือก
ที่ให้ดูนะคะ เราจะมาดูวิธีการหาปริมาตรของของแข็งด้วยวิธีจุดๆๆนี้นะ อ่ะ ให้ดูก่อน
น้ำ
มันกินน้ำไม่ได้
วันหนึ่งในฤดูแล้ง น้ำตามหนองน้ำและลำธารต่างก็แห้งขอดลงไปหมด
ผมดูใน
มีกาตัวหนึ่ง ซึ่งยังมิได้กินน้ำแม้แต่หยดเดียวเลยทั้งวัน มันกระหายน้ำเป็นอย่างมาก จนแทบไม่มีเรี่ยวแรงจะบินไปไหนได้อีก เออ รู้สึกคอแห้งสุดๆไปเลย อากาศร้อนๆอย่างนี้ บ่อน้ำก็แห้งหมดแล้ว ฉันจะไปหาน้ำที่ไหนดื่มล่ะเนี่ย เออ เจ้ากาบินวนไปวนมาอยู่บนฟ้า เพื่อที่จะมองหาแหล่งน้ำ แต่จนแล้วจนรอด มันก็ไม่พบบ่อน้ำสักบ่อ มันจึงบินมาเกาะที่กิ่งไม้เพื่อหาที่พักเอาแรง เออ ปีกของฉันแทบไม่มีแรง เออ ฉันหิวน้ำเหลือเกิน แต่โชคดีที่มันบินมาเกาะที่ต้นไม้ต้นนี้ มันเผอิญเหลือบไปเห็นเหยือกน้ำใบหนึ่งตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ เจ้ากาไม่รอช้ารีบบินลงไปดูในทันที <laughs> ในที่สุดฉันก็เจอน้ำแล้ว ดีใจจังเลย <laughs> แต่เจ้ากาก็พบว่าเหยือกน้ำใบนั้นทั้งสูงและมีปากแคบ โดยภายในเหยือกนั้นก็เหลือน้ำอยู่น้อยเต็มที กาจึงครุ่นคิดหาวิธีการที่จะกินน้ำในเหยือกนั้น ทำยังไงนะ ฉันถึงจะกินน้ำในเหยือกนี้ได้
อ่ะช่วยกาคิดซิว่าจะทำยังไงถึงจะกินน้ำได้
โอ้ย
อ้าวมีวิธีอื่นไหมคะ อ้าวเท เออเทได้กินครั้งเดียวใช่ไหม อ่ะดูซิว่ากาจะใช้วิธีอะไรนะคะ
ใกล้แค่นี้แท้ๆ แต่มันก็ต้องมีทางสิ เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ เจ้ากาทั้งพยายามแหย่จะงอยปากของมันลงไป อ้ายไม่ถึง ไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึง พยายามสับเหยือกน้ำให้ล้มลง แต่มันก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอ นี่แน่ นี่แน่ ล้มสิ ล้มสิ โอ้ยเหนื่อยจังเลย ไม่ว่าจะวิธีใด จนแล้วจนเล่า มันก็ยังไม่สามารถกินน้ำในเหยือกได้สักที ฉันเหนื่อยแล้วนะเนี่ย เออ ถ้าฉันนะตัวเล็กๆเท่าเจ้ากรวดพวกนี้ ก็คงจะบินลงไปในเหยือกได้แล้ว โธ่เจ้ากรวดน้อย เจ้าก็คงหิวน้ำเหมือนกับฉันสินะ เจ้ากาคิดน้อยใจว่า ถ้ามันตัวเล็กเท่าก้อนกรวด ป่านนี้คงเข้าไปในปากแคบๆของเหยือกได้ มันจึงลองคาบกรวดหนึ่งก้อน แล้วใส่ลงไปในเหยือก เอ๊ะ ดูสิ เมื่อฉันคาบกรวดใส่ลงไปในเหยือก น้ำในเหยือกก็เพิ่มสูงขึ้น แล้วถ้าฉันเอากรวดหลายๆก้อนใส่ลงไปแล้วก็นะ น้ำต้องเพิ่มสูงถึงปากเหยือกแน่ๆเลย เมื่อคิดได้ในที่สุด มันก็ตัดสินใจไปคาบก้อนกรวดมาใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อน ทีละก้อน จนระดับน้ำภายในเหยือกค่อยๆสูงขึ้นถึงคอเหยือก แล้วกาก็ได้กินน้ำในเหยือกนั้นอย่างสมใจ อ่าชื่นใจจังเลย จะว่าไป ฉันเนี่ยก็เป็นกาที่ฉลาดเหมือนกันนะ <laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้สติปัญญาย่อมค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จ
อ่ะเราเห็นวิธีการที่การ
นิทานเรื่อง นก
กินน้ำใช่ไหมคะ วิธีการนี้นะคะเราเรียกวิธีการนี้ว่าการหาปริมาตรของของแข็งโดยวิธีการแทนที่น้ำโอเคไหมวันนี้เราจะใช้วิธีการ การแทนที่น้ำนะคะในการทดลองหาปริมาตรของก้อนหินวันนี้ซึ่งอุปกรณ์ของเราได้แก่
ถ้วยอยู่ในถ้วยกา
ถ้วยยูริก้า
น้ำ
น้ำเปล่า ก้อนหิน
กระบอกตวง
กระบอกตวงและ บีกเกอร์เปล่าสองใบใช่ไหมคะใช้ในการรองน้ำนะอ้าวเขียนลงไปค่ะวัสดุอุปกรณ์อยู่ในหน้าสี่สิบหกแล้ว อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการทดลองนะคะ วิธีการทดลองของเราจะทำเหมือน กาเลยเมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะวิธีการเลยคือหนึ่ง เติมน้ำลงไปในถ้วยยูริก้านะคะรอจนน้ำมันหยุดไหล แล้วนำแก้วเนี่ยไปรองตรงปากถ้วยปากถ้วยยูริก้านะคะสามนำก้อนหินหย่อนลงไปในถ้วยยูริก้านะคะทำจนกว่าน้ำมันจะหยุดไหลเลยนะคะสี่ นำน้ำที่ได้จากถ้วยยูริก้าเนี่ยมาเทลงในกระบอกตวงแล้วอ่านค่าที่ได้แล้วก็บันทึกผลนะคะทำการทดลองซ้ำสามครั้ง อ่ะอีกรอบหนึ่งหน่วยในการ หน่วยของปริมาตรวันนี้เราใช้คำว่าอะไรดี ใช้คำว่าอะไรคะ หน่วยของลูกบาศก์เออหน่วยของปริมาตรใช้คำว่า ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะ อ่าเขียนยังไงเวลาเราบันทึกผลนะคะใช้หน่วยให้ถูกต้องนะคะลูกบาศก์เซนติเมตรหรือตัวย่อของมันเขียนว่ายังไงดี ลบจุดซมจุดใช่ไหมคะ อ่าลบจุดซมจุดนะคะลูกบาศก์เซนติเมตรแต่ว่าครูต้องการให้เราเขียนให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นเขียนตัวเต็มนะ โอเคไหมคะ อ่ะวิธีการทดลองเขียนเสร็จหรือยัง เสร็จยังคะ ใครเสร็จแล้ว อ่ะ
ผมหนึ่งข้อสาม
ผมหนึ่งข้อสาม โอเคให้เวลาในการเขียนวิธีทำอ่ะต่อไปนะคะเราจะทำการทดลองนะคะขออาสาสมัครค่ะ อ่ะก่อนขออาสาสมัครนักเรียนคิดว่าเราจะใช้ทุกก้อนหินก้อนไหนดี ก้อนหนึ่งกับก้อนสอง หนึ่งกับสอง ใครคิดว่าหนึ่ง ใครคิดว่าหนึ่งยกมือ ใครคิดว่าสองยกมือ
คุณได้ไม่
อ่ะโอเคก้อนที่สองนะคะ ก้อนไหนก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะขออาสาสมัครหนึ่งคน ขอคนที่ยังไม่เคยออกมาเลย อ่ะ อี คิว เอาพลอย ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องทำการ ทำยังไงก่อนคะ อ่ะเทน้ำลงไปใน ถ้วยยูเรกาค่ะ แล้วทำไงต่อคะ
รอจนน้ำหยุดไหล
อ่ารอให้น้ำหยุดไหลก่อนใช่ไหมคะ เราจะไม่โดนโต๊ะนะลูกเพราะว่าถ้วยยูเรกาเนี่ยมันจะทำให้น้ำมัน กระเพื่อมแล้วมันก็จะไหลไม่หยุดใช่ไหม หยุดหรือยัง หยุดยังคะ อ่ะหยุดแล้วทำไงต่อ
เปลี่ยนแก้ว
เปลี่ยนบีเกอร์ใช่ไหมแล้วเปลี่ยนบีเกอร์เสร็จแล้วทำยังไงต่อ
ใส่ก้อนหิน
อ่าหย่อนก้อนหินลงไป
ไหลใส่น้ำขึ้นไป
รอจนน้ำเป็นยังไง
น้ำนิ่ง
น้ำหยุดไหลหรือนิ่งใช่ไหมคะ น้ำนิ่งแล้วทำยังไงต่อคะ
น้ำนิ่งเอา
อ่าเทน้ำใส่ไปในถ้วยกระบอกตวงใช่ไหม เทต้องเป็นยังไงคะ เทให้หมดเลยนะ อ่าแล้วพลอยอ่านค่าค่ะ
สามรอบ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดมิลลิลิตรเปลี่ยนให้มันเป็นหน่วยลูกบาศก์ใช่ไหมก็คือยี่สิบแปดเท่าไหร่ ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะอ้าวหลังจากนั้นเอาก้อนหินออกแล้วเทน้ำลงไปเป็นครั้งที่ สองใช่ไหมคะ
ยี่สิบเจ็ด
ครั้งที่หนึ่งเท่าไหร่นะอ่ะ
ยี่สิบแปด
เทน้ำลงไปค่ะลูก
น้ำ
ครั้งที่หนึ่งเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบแปดลูกบาศก์เมตร
ยี่สิบแปดลูกบาศก์เซนติเมตร
ไหลไหล
ครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ยี่สิบแปดลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรเขียนให้ถูกนะ พอน้ำหยุดนิ่งแล้วทำยังไงต่อ
เปลี่ยนบีกเกอร์
อ่าเปลี่ยนบีกเกอร์นะคะ
พอเปลี่ยนบีกเกอร์ให้ใส่ก้อนหิน
อ่าเปลี่ยนบีกเกอร์เสร็จให้ใส่
ก้อนหิน
ก้อนหินลงไป อันนี้คือครั้งที่สองนะคะ
แล้วก็รอให้น้ำ
รอให้น้ำเป็นไงคะ
หยุดไหล
หยุดไหลก่อน
หยุดแล้วค่ะ
หยุดยังคะ อ่ะ อีกนิดนึง นิดนึง อ่ะ โอเคค่ะ
แล้วก็เทใส่ในกระบอกตวง
นาทีนี้
ยี่สิบเก้า
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าลูกบาศก์เซนติเมตร
ลูกบาศก์เซนติเมตร
อ้าว ครั้งที่สาม ครั้งที่สามค่ะ
ใส่น้ำเข้าไปใน เอง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันไม่ไหลออกมาเลย
ทำไมสองครั้งถึงทำไมสองครั้งถึงไม่เท่ากันคะ
มัน มันน้อย
ว่าเราใส่น้ำน้อย
เพราะว่ายังมีน้ำอยู่ในบีกเกอร์
หืม
ยังมีน้ำอยู่ในบีกเกอร์
เราใส่น้ำน้อยเกิน
ยังมีน้ำค้างอยู่ในบีกเกอร์ ใส่น้ำไม่เท่ากัน อะไรสิบแปด <laughs> เรียนเก่ง
อ่ะ นิ่งยังคะ
เติมนะคะ
อ่ะ โอเค นิ่งแล้ว ทำไงต่อ
เปลี่ยนบีกเกอร์ แล้วก็หย่อนเข้าไป
ยี่สิบเก้ายี่สิบ
แล้วก็ลองให้น้ำหยุด
ยี่สิบเก้าอันนี้ยังไม่รู้ กำลังรอ
แม่ ทำไมต้องบีบประตูหยุดไหลแล้ว
อ่ะ
ยัง
หยุดไหลหรือยัง
ยัง
นิดนึงค่ะ แล้วค่ะ
โอเคครั้งที่สามนะคะ
แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ในตวง
ปิ๊บสามสิบเอ้ยยี่สิบเก้า
ครั้งที่สามได้
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้ามิลลิลิตร เอ้ย ยี่สิบเก้าลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อ้าว ปรบมือให้เพื่อนทั้งสองคนด้วยค่ะ เรามาดูครั้งที่หนึ่งเราได้เท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะ ครั้งที่สอง
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ครั้งที่สาม
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ทำไมสามครั้งมันถึงไม่เท่ากัน
สองครั้ง
เพราะว่าปริมาณที่ใส่ในนั้นมันไม่เท่ากัน
มัน
เพราะ
เพราะว่ามัน เพราะว่าปริมาณที่ที่มันอยู่ในแก้วน้ำที่สองนะครับแต่มันเท่ากัน
เพราะว่ามันหินมันยังมีน้ำติดอยู่
อ่า เพราะว่า ก้อนหินอาจจะมีน้ำติดอยู่หรือ ในบีกเกอร์หรือว่าในกระบอกตวงอาจจะมีน้ำติดอยู่ใช่ไหมคะทำให้การทดลองมันคลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นเขาถึงให้ทำการทดลองสามครั้งเพื่อหาความแม่นยำที่สุดเพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่าการทดลองเนี้ยปริมาตรของก้อนหินเนี่ยน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะอ่ะหลังจากนั้นเรามาตอบคำถามกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะถามว่าการหาปริมาตรของก้อนหินทำได้อย่างไร ทำได้โดย
มีน้ำหนัก
โดยวิธีการอะไรเราเรียกวิธีการอะไรคะ
หย่อนก้อนหิน
หย่อนก้อนหินลงในถ้วยหยุด
นั่นแหละเขาเรียกว่าวิธีการอะไร
วิธีการทดสอบ
ว่างปูนยาง
การ การอะไร
การหาปริมาตร
การแทน
การแทนที่ของน้ำ
ที่น้ำ
อ้าวการแทนที่น้ำนะคะ ข้อหนึ่งการหาปริมาตรของก้อนหินหาได้โดยวิธี
การแทนที่
การแทนที่น้ำนะคะ อ่ะ เราหาได้โดยวิธีการแทนที่น้ำนะคะ อ่ะข้อสอง ข้อสองถามว่า ปริมาตรของก้อนหินที่หาได้ทั้งสามครั้งเป็นอย่างใดเป็นอย่างไรเพราะเหตุใด การหาปริมาตรของก้อนหินครั้งที่หนึ่ง สอง สามเนี่ย มันเท่ากันไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่
เป็นเพราะอะไรคะ
เป็นเพราะว่ามันมีน้ำติดอยู่ก้อนหินหรือไม่ก็
เพราะมันอาจจะมีน้ำอยู่ติดติดอยู่ในก้อนหินหรือว่าบี
อ่
บีกเกอร์
เกอร์
านั่นแหละนักเรียนตอบลงไปนะคะคือ ไม่เท่ากันเพราะน้ำอาจจะอยู่ในกระบอกตวงใช่ไหมคะน้ำอาจจะหลงเหลืออยู่ในกระบอกตวงนะคะก็เลยทำให้การทดลองนี้ไม่เท่ากัน แต่ตามความเป็นจริงแล้วมันจะต้องเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากันเพราะมันคือก้อนหินก้อนเดิมใช่ไหมคะมวลของก้อนหินก็จะเท่าเดิมปริมาตรมันก็ต้องคงที่เหมือนกันเพราะรูปร่างมันคงที่มวลคงที่รูปร่างคงที่เพราะฉะนั้นปริมาตรมันก็ต้องคงที่ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสาม ข้อสามเขาถามว่าจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไร ค้นพบอะไรคะ ค้นพบว่าการหาปริมาตรของของแข็งที่มีรูปร่างไม่แน่นอนหาได้โดยวิธีการ
แทนก
การหาปริมาตรของของแข็งที่มีรูปร่างไม่แน่นอน หาได้โดยวิธีการ
นำนำก้อนหินนำก้อนหินเทลงในถ้วยหินกาก
<laughs> เขาเรียกว่าวิธีการอะไรลูก
การแทนที่น้ำ
เออ การหาปริมาตร ของของแข็ง ที่มีรูปร่างไม่แน่นอนนะคะ หาได้โดย วิธีการ แทนที่น้ำ ส่วนข้อสี่ ข้อสี่จะสรุปได้ว่ายังไงคะ
ว่า
ข้อสี่ของแข็งเป็นยังไง
มีน้ำหนัก
เป็น มีมีมวล
อ่า ของแข็งมีมวล
ต้องการที่อยู่
ต้องการที่อยู่
สามารถทำให้น้ำ
ของแข็งมีมวลต้องการที่อยู่ แล้วอะไรอีก
รูปร่างคงที่
รูปร่างคงที่ แล้วมีอะไรอีกคะ
มีน้ำหนัก
มีน้ำหนัก
เราเรียกว่าอะไร เราหาวันนี้เราเรียกว่าอะไร
ปริมาตร
และปริมาตรเป็นไง
เท่าเดิม
คงที่
อ่า ปริมาตรคงที่
รูปร่างไม่เปลี่ยนแปลง
อ่า นี่คือคุณสมบัติของของแข็งนะคะ มีมวลต้องการที่อยู่รูปร่างคงที่และปริมาตรก็คงที่เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ในสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ เราจะมาขึ้นในเรื่องของของเหลวนะคะ วันนี้มีใครสงสัยอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะฝากคลิปวิดีโอนะคะ นิทานเรื่องนก นกกากับเหยือกนะคะ ในให้ในคลิป การสอนออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูทบทวนหรือใครยังไม่เข้าใจการทดลองนี้ก็ให้กลับไปดูได้นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้เรามาลาเพื่อนๆทางบ้านก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย